4 มาจับก็ได้นะครับ เป็นเช่น 46 48 นอกเหนือจากเลขตรงนี้นะ อันนี้คือเราเอาความโดดเด่นของตามสถิติมาก่อน 46 หรือว่าจะเป็น 48 ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเป็นตัวเลขไว้ให้ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาตรวจหวยกันนิดหนึ่งนะครับ ตามคลิปด้านหน้าเนี่ยที่เป็นคลิป สถิติ 2 ตัวบนนะครับ ผมได้ทำการจับคู่ไว้ให้ เช่น 46 และ 48 นะครับ 46 ก็มาออกข้างบน นะครับ ส่วน ฝั่งนี้ก็คือเลขซึ่งผมทำไว้ให้เลขเด่น เดี่ยวเล่นเดี่ยวหรือจะเล่นคู่ก็ได้ 1 นะครับ และ 4 3 8 1 ออก 91 ตรงนี้ถ้าใครเล่นเดี่ยวๆนะครับ ส่วน 4 ออก 46 นะครับ ส่วนฉลากกินแบ่งรัฐบาลและฉลากกินแบ่งของออมสินเนี่ยก็ เป็นเลขชุดเดียวกับตรงนี้ ซึ่งผมก็ทำมาให้อยู่แล้ว รวมถึงหวยธกส.ด้วยนะครับ 2 ตัวของ ออมสินเนี่ยออก 49 ก็มาออกตรงนี้ นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ ถูกหวย 46 นะครับ แล้วก็ 91 นะครับ แล้วก็ท่านที่ เสี่ยงโชคทางเดียวนะครับ เดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อนะครับ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม โอเคครับ ก็มาพยากรณ์กันต่อนะครับ ใน งวดของวันพุธที่ 16 กรกฎาคม นะครับ ก็จะมีเลขเด่นวันเนี่ยเป็น 82 นะครับ เด่นเวลาเป็น 35 ก็หากท่านใดชอบก็นำเลขนี้มาเสี่ยงโชคได้นะครับ จะมี 6 เนี่ยเป็นเกษตรในราศีพฤษภ นะฮะ แล้วก็ 1 เป็นราชาโชคนะครับ 4 3 นะครับ เลขเซตนี้ล้วนแต่มีตำแหน่งยืนที่มั่นคง ทุกตัวเลยนะครับ ผมก็คงต้องให้ ดอกจันไว้ทุกตัวนะครับ กับเลข ทั้งชุดนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวชุดแรกเนี่ยคงต้องมาดูกันว่าเราจะให้ชุดไหนนะครับ ชุดแรกคงเป็นเลขในหน่วยของ ชุด 6 ชุด 6 นี้จะมี 6 4 6 9 นะครับ ทางเลือกแรก นะครับ ส่วนทางเลือกที่ 2 ก็เป็น 6 0 6 2 6 7 นะครับ เดี๋ยวลองมาดูหมวดเลขของหมวดซึ่งเป็นหมวด 0 หมวด 0 นี่ก็จะมีเป็น 09 04 02 07 นะครับ 04 ถ้า 4 ดีก็แนะนำให้ อีกหนึ่ง ทางเลือกของหมายเลข 4 นะครับ หมายเลข 4 ก็อยู่ในชุดนี้ ในส่วนชุดเลขของหมวด 4 เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวก็ให้ดูกันว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ หมวด 4 ก็จะมีเลขที่น่าสนใจก็คือ 49 247 นะครับ เป็นทางเลือกแรกนะครับ ในหมวดของหมายเลข 9 เนี่ยก็จะมี 92 97 2 แล้วก็ 2772 นะครับ ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นมากนะครับ แต่ว่า ในหมวดของเลข9นี่ก็หากชอบอีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็น9229นะครับลองดูกันนะชอบเลขไหนก็กลับกันไว้นะครับอันนี้เป็นแนวทางของหมวด9นะครับแล้วก็หมวดหมายเลข2ในหมวดของหมายเลข1เนี่ยนะครับก็แต่ผมให้เป็น1 1 8เป็นทางเลือกแรก8ยังคงเป็นเกษตร1เป็นราชาโชค นะครับแล้วก็5ก็น่าสนใจนะครับคือ15 13หมวดนี้น่าสนใจทั้ง3ตัวเลยนะครับก็ลองดูไว้นะครับ ทางเลือกแรกและทางเลือกที่2ของหมวด1นะครับ ส่วนที่ทำดอกจันไว้ก็เพราะว่าเป็นเกษตรกับเป็นราชาโชคนะครับในหมวดเลขสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหมวดของหมายเลข5นะครับหมายเลข5อยู่กับ3นะครับก็ลองให้เป็น53ไว้แล้วกันนะครับเพราะ3ก็มีตำแหน่งยืนที่มั่นคงนะครับส่วนตรงนี้3883ก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นดาวคู่ธาตุลมอยู่คู่กัน นะครับก็ในงวดวันที่16นี้ก็มี ประมาณนี้นะครับเลขตามหมวดแต่หมวดที่น่าสนใจก็หากชอบ6ก็เล่นหมวด6นะครับชอบ1เล่นหมวด1เลขที่น่าสนใจก็คือมี3หมวดนี้นะครับหมวด6หมวด1หมวด4หมวด3นะครับแล้วก็ หมายเลข4หมายเลข3ก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าจะนำเลขชุดนี้มาทำร่วม ผสมกันก็ลองมาดูในหมวดนี้นะครับก็คงจะต้องเป็นเพิ่มเป็น6ถ้าเป็นหมายเลข1แล้วกันนะครับหรือหมวด1หมวด6ก็เป็น1661นะฮะลองดูนะครับหรือไม่ก็ ในหมวดของหมวด6อีก หมวด3นะครับก็คือ36นะครับอาจจะได้36มาก็ได้นะครับ3663นะครับอันนี้คือหมายเลขตัวแปรตัวชุดเด่น6336ส่วน6446มีแล้วนะครับหรือ3443เพิ่มไปอันนี้คือหมวดที่เรานำ เลขของชุดนี้นะครับชุดตรงนี้ นี่ชุดตรงนี้นะครับมา แปลร่วมกันลองเอาเลขนี้หรือเอาเลขนี้ไปไฟ ทำเป็นเลข3ตัวก็ได้ นะครับเพราะว่า64มีแล้วนะครับ อันนี้คือเรานำเลข2มุมดาวมาผสมกันแต่ว่าแต่ละตัวมีตำแหน่งยืนที่มั่นคงมากนะครับ ท่านสามารถนำเลข6เลข1เลข4เลข3ไปเสี่ยงโชคเดี่ยวได้หรือไฟเล่นตามที่ท่านมีช่องทางในการเสี่ยงโชคแล้วก็ซื้อ3ตัวรัฐบาลได้นะครับโอเควันนี้ก็มีแนวทางมา ให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวส่วนสถิติ ผมก็จะทำตามมาให้นะครับว่าในวันพุธเนี่ย2ตัวบน2ตัวล่างและ3ตัวบนเนี่ยมีเลขไหนน่าสนใจนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาผมให้46กับ48ไว้นะครับก็มีเข้าที่2ตัวบนนะครับโอเคครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มค่า CPM และให้ระบบ ตรวจสอบนะครับเพื่อให้จำนวนเหรียญในการ ทำคลิปนั้นมากขึ้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกหวยด้วยนะครับแล้วท่านที่ติดตามด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ